โอ้ต้อนรับน้องชายกลับมาแล้วครับเอาดงคนเดิมนะทีมงานนะกลับมาจากทำงานขอนแก่นรับเหมาดูรถยังโก้นะดูโลโก้ก่อน เบยเป็นไงล่ะก้าวใกล้ โอ้ยครับ
อรุณคุยคุยถอกแดง
โอ้ยโคตรเถื่อนโคตรถอกเลยโอ้ตายแล้ว โอ้ลงเลย ไปหนีมานะเขาไม่ให้อยู่ประเทศขอนแก่นแล้วนะทุกคน โอ้ยไปแล้วมัน ขาดเป็นคนละท่อนเลยครับ โอ้ย นึกว่าตอนเด็กๆนะย่นสวิงอาร์ม ตัดสองท่อนอย่างนี้แหละทุกคน ดูแตก ตัวเก่าครับของเดิมนะ น่าจะใส่กันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองใส่ดูครับมาดูเวฟ110ตัวใหม่ครับสวิงอาร์มแตกนะเขาว่าทีแรกนะ ดีครับ ทีแรกครับเขาบอกว่านี่แตกแค่นี้นะทุกคน เห็นไหมครับโอ้ ต่อมาครับ รื้อออกมาแล้วนะ เลยนะ ดู โอ้โหพอถอดเพลาออกนะครับทุกคน แยกเป็นชิ้นๆเลยครับ นี่เวฟ110ปี2021-22นะครับ ตัวเป็นโครงเดลต้าบ็อกนะคนโอ้ยดู ไม่เหมาะสำหรับการไปบรรทุกนะครับ สวิงอาร์มดูเขาไปต่อ โชคอีกหนึ่งต้นนะครับเป็น3ต้นนะทุกคนที่นี้ ไม่เหมาะครับ ต้องกลับมาใช้ ตัวเก่าครับของเดิมนะ น่าจะใส่กันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองใส่ดูครับ ของเก่าน่าจะเหล็กแข็งกว่านะครับ ไม่ได้ว่า ของโรงงานเขานะครับทุกคน ก็เดี๋ยวโดนลามาอีกนะ แต่ว่าไม่เหมาะกับการใช้งานอย่างนี้ครับ เพราะว่าหนักเกินไปนะบรรทุกโอ้โห น่าจะหลายร้อยกิโลเลยครับแต่ละวันนะถังน้ำแข็งใส่นมไปขายนะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ Let's go โอ้ย ขาดเป็นคนละท่อนเลยครับ โอ้ย นึกว่าตอนเด็กๆนะย่นสวิงอาร์ม ตัดสองท่อนอย่างนี้แหละทุกคน ดูแตก โอ้แต่ย่านแต่ว่าบาดแผล โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มาเดี๋ยวไปลองใส่กันครับโอเค let's go วัดกับอันเก่าไม่ได้แล้วนะ ได้นะทุกคน ดู เขาได้นะครับซ้ายขวา โชคน่าได้นะ เพราะวัดแล้ว ต่างกันแค่สีเฉยๆนะตัวเดียวกันนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ น่าจะได้นะ ห่างโพดรถใหม่นะเนี่ย โอ้สภาพ โอ้ ใส่ได้อยู่ทุกคนใส่ยากด้วยนะ ใส่ยากแมนแต่ว่าเนี่ยมันติดนี่ครับ ทำงานกับรถ พวกนี้ต้อง นี่ครับใจเย็นทำใจนะ เนาะ ใกล้เข้าแล้วอ่ะ ได้แล้ว ครับใส่ได้นะครับดู โยกได้ก็โอเคใส่น็อตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่โช้คใส่ล้อนะ โอเค <coughs> เสร็จที่เรียบร้อย โอ้ ของเนาะ ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ของคลิปก็คือ ช่วงนี้นะครับช่วงตอนสุดท้ายนะ เทสเกอร์ครับ หน้าที่ก็คงเป็นของเบาหวานเปียกครับแต่ตอนนี้เบาหวานเปียกไม่อยู่แล้วนะทุกคน เบาหวานเปียกต้องไปเก็บเงิน หาเงินไปแต่งเมียนะทุกคน มันโตแล้วครับ ก็ต้องอย่างนี้แหละเราเลี้ยงไปเด็กโตไปโอ้ยอันนี้กับข้าวครับ ยุคนี้ต้องประหยัดนะเมียกินเหลือนะกินต่อนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ลูกพี่ใหญ่ผมกลับมาแล้วนะครับทุกคน แสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเคครับดีใจมากๆเลยครับลูกพี่ใหญ่กลับมาแล้วนะ โอเค let's go เดี๋ยวไปเทรถก่อนครับโอเคโอเคครับถ้าไม่เป็นการเสียนาฬิกาทุยพูดผิดอีกแล้วนะเดี๋ยวคนดูบอกว่าพูดก็ไม่ชัดอยากทำ YouTube นะโอเคครับผมจะปรับปรุงนะครับไม่เป็นไรครับ โอเคครับการเสียเวลาก็เดี๋ยวไปเทสก่อนครับ โอเค โอ้ จานเขาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่ได้กินไม่ได้แดกนะทุกคน โอ้ถาด โอเคครับ โอเคนะ ก็ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ โอ้ย ไม่โครงเกงนะ โอเค แค่นี้ก่อนครับเปลืองเมมนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คง ขอ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช่างต้อมนอกกระแสนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ ก็ได้โอเคครับก็ได้แรงผลักดันจาก FC หรือท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของผมนะครับเพราะว่าผมตอนนี้ก็ได้รับข่าวดีครับได้รับเงินก้อนแรกจาก YouTube นะครับ ก็ได้มาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านครับ แล้ว ได้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟครับเพราะบ้านผมเป็นร้านค้านะครับ ก็ใช้ไฟเปลืองครับเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะทุกคน ทุกเดือนนะ ก็ได้ให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวผม ก็ได้อยู่ได้กินได้ ตังให้ลูกไปโรงเรียนใช้สอยซื้อหนมซื้ออะไรครับมาจ่าย ค่าข้าวค่าน้ำนะค่าไปโรงเรียน ก็ได้มาช่วยเหลือภายในบ้านผมครับเพราะว่ารายได้ผมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่คนซ่อมรถก็จะได้เยอะเท่าไหร่กัน ขายของก็ลงทุนเยอะแต่ กำไรน้อยนะทุกคน ร้านเล็กๆน้อยๆของเราโอเคครับ สวัสดีครับเดี๋ยวตอนนี้รอ เจ้าของรถ เขาเมาเลยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณทีมงานด้วยครับที่ ต้อนรับน้องชายกลับมาแล้วครับเอาดงคนเดิมนะทีมงานนะกลับมาจากทำงานขอนแก่นรับเหมาดู
Little lion.
รถจากโก้นะดู โลโก้
Me see the song man got no love, no love,
กัน เอ้ยเป็นไงล่ะก้าวไกล
no.
โอ้ยขาติดบ่นั่นบ่ยัน ฝ่ายตรงข้ามบ่นะบ่ยันมอบเตี่ย โอ้จะเครียดไปไหนเนี่ย จะไปไหนมันทำดิ ดูเขาข้างคักก้าวไกล ก้าวไกลสอบตกแล้วนะทุกคน มันที่ถือล้อรถเขาบ่เนี่ย โอ้น่ะเปลี่ยน แค่นี้ก็เอานะ ลงเอ้ยเอาให้กลวยอีกไม่สุภาพอีกเอา โอ้เนาะโดนปิดช่องไหมเนาะแค่นี้เนาะ กันลงเอ้ย โอเคครับ ก็ ฝาก ช่องของผมนะครับช่องเดียวนะครับผมก็เป็น แบบ Family นะครับก็มี ถ่ายลูกสาวถ่ายสัตว์เลี้ยงแสนรู้ครับคือน้องเหมียวนะครับน้องแมวที่เลี้ยงอยู่นะครับก็มีหลายตัวครับ เป็นแมว เป็นแมวพันธุ์ไทยโบราณครับโอ้โหดู
อรุณถวยควยถอกแดง
โอ้โคตรเถื่อนโคตรถอกเอ้ยโอ้ตายแล้ว โอ้ลงเลย
กลับมาลั่น
ไปพวกกลับมารันวงการอีกแล้วนะทุกคน
ขอนแก่น
โอ้
ขี้เกียจลั่นแล้ว
ที่ขอนแก่นขี้เกียจลั่นนะโดนเขาไล่หนีมานะเขาไม่ให้อยู่ประเทศขอนแก่นแล้วนะทุกคน โอ้ยหมดไปแล้วมัน โอ้ยสำนี้ก็เอาเนาะ ถ้าเมื่อก่อนนี่โดนค้อนแล้วถ้าไม่รู้จักกันนี่นะ บักลงเอ้ย ว่า บ้านอีกแค่เนี้ย เงินหลายเนาะค่าน้ำมัน
Oh, let them know, little lion. Me see the song man got no love, no love, no love in them heart. Me see.